สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีลง EA ที่คอมพิวเตอร์นะครับ หลายๆ คนหลงใหลการใช้ EA ในการเทรดค่อนข้างมากนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่หลงใหล EA มากว่าเราจะมีหุ่นยนต์ที่จะมาสามารถเทรด Forex แทนเราได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ EA สำหรับการเทรดเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้เป็นกึ่งนะครับ กึ่งคำนวณแล้วก็กึ่งเทรดเองซะมากกว่าแต่แต่ใช้ EA ในการเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ได้ทำแล้ว ซึ่งมองว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับ EA ในการเทรด แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลง EA ที่คอมพิวเตอร์กันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนที่ไม่ได้เทรดผ่านมือถือเนาะนี่ส่วนใหญ่เราจะเทรดผ่านมือถือกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแอปของ MT4 ตัวนี้ก็จะไม่มี robot ในการเทรดให้เรานะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเทรดบนมือถือกันสำหรับใครหลายคนที่เทรดอยู่กับคอมพิวเตอร์ก็จะใช้ EA ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะ EA หลาย ๆ ตัวก็ถูกเขียนโปรแกรมขึ้นมาต่างกันเนาะโดยโดยภาษาตีภาษา เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ ก็คล้ายๆ Excel เนาะโดยใช้คำสั่ง if เหมือนเราการตั้งเอาไว้ว่าราคามาถึงนี้ให้ส่ง Signal Buy หรือว่า Signal Sell อะไรประมาณนี้ก็จะเป็น EA เขียนได้หลายแบบนะครับ ก็จะอาจจะเป็น Demand Supply Zone EA เตือนค่า อาร์ เอส ไอ ค่า เอ็ม เอ ซี ดี อะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะผ่านโปรแกรมของ EA โปรแกรม เอ็ม คิว โฟร์ ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมาดูซิว่าตัวโปรแกรม EA นี้เขาลงกันยังไง แล้วก็ลงได้กี่ตัวเนาะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ เราเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ นี่เราจะหลังจากที่เราได้ลง indicator เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาลง EA กัน นี่เรามาเปิดโปรแกรม MT4 ที่คอมพิวเตอร์ขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่เราก็จะมาดูบริเวณเมนูนี้นะครับ Expert Advisor นะครับ ตัวนี้จะมี EA ติดเครื่องมาแค่ สอง ตัวนะครับ นี่เรามาดูไฟล์ด้านบนนะครับ เรามาคลิกที่ไฟล์แล้วก็ Open Data Folder นะครับ บริเวณนี้เราก็จะเจอตำแหน่งที่ตัว EA อยู่นะครับ นี่ <coughs> โอเค เรามาเปิดกันเลยนะครับ นี่กดที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ นี่ก็จะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์บริเวณนี้นะครับที่ EA อยู่เราย่อโปรแกรม MT4 ลงมาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการไป Copy EA ที่เราได้สร้างขึ้นมาหรือว่าเราดาวน์โหลดมาตามแหล่งต่างๆนะครับ EA มีทั้งฟรีและก็เสียตังค์นะครับ แล้วแต่ใครสามารถค้นหา EA ที่เจ๋งที่สุด EA ก็คือ robot ในการเทรดนะครับ หรือว่า Signal บางคนเอามาใช้สำหรับ Signal ในการเทรดนะครับ ส่วนตัวผมนี้เก็บไว้ในเครื่องนะครับ เราก็จะเขียนไว้หลาย ๆ ตัวด้วยกันนะครับสำหรับ Fc.trader นะครับ เกือบ สิบ ตัวด้วยกันเลยนี่ เราที่มาโฟลเดอร์ เอ็ม คิว โฟร์ ด้านล่างนะครับ ที่ตำแหน่งที่ EA อยู่นะครับ เราเปิดโฟลเดอร์เข้ามาแล้วจะเจอห้อง Expert นะครับ Expert เราเปิดเข้ามานะครับ EA ติดเครื่องมาก็จะประมาณ สี่ ตัว ห้า ตัวนะครับนี่บริเวณนี้จะมีนิดเดียวนะครับ ไม่พอใช้เราก็จะต้องการแต่ง MT4 ที่คอมพิวเตอร์เพิ่มนะครับ นี่ Copy มาเลยนะครับ EA ของ Fc.trader ของเราใช้หลายตัวเหลือเกินนะครับ โอเค คลิกขวาแล้วก็ Copy นะครับ เรา Copy มาทั้งหมดเลยนี่ Copy แล้วก็มาวางในห้อง ของ MT4 ในคอมพิวเตอร์นะครับ กดวางเข้ามาเลยนะครับนี่เราก็จะ Copy มาวางทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูบริเวณ <coughs> ตัวโปรแกรม MT4 ในคอมพิวเตอร์ด้านล่างนี้นะครับ โอเค คลิกขึ้นมาเลยนะครับ บริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เรา คลิกขวาบริเวณนี้แล้วก็กด refresh เพื่อที่จะเรียกให้โปรแกรมอ่านค่าตัวใหม่ของเราที่เรา Copy เข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่รอสักแป๊บนี้ EA ตัวใหม่ของเราก็เข้าสู่ MT4 เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เยอะแยะมากมายเลยนี่ในการใช้งานเราก็จะลาก EA ฝั่งซ้ายมาที่กราฟฝั่งขวานะครับ EA ก็จะทำงานตามปกติได้เลยในตัวอย่างนี้เราไม่แนะนำวิธีการใช้นะครับ เราจะแนะนำวิธีการติดตั้งเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ